อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cabal Mobile นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแนวทางการเล่น Warrior นะครับผม ก็ skill up ยังไง status เป็นยังไงบ้างของสวมใส่เป็นยังไง skill combo skill เล็ก skill ใหญ่เรียงยังไงนะครับเดี๋ยวผมก็จะอธิบายไว้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับซึ่งมีหลายคนถามเข้ามาเยอะนะครับผมก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ต้องฝากกันด้วยแล้วกันถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกันสองปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีนะครับผมไม่มีซ่อม ถ้าจะเติมเงิน Cabal Mobile นะครับผมต้องที่นี่เลยครับ RICHMAN SHOP นะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สำคัญนะครับใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมและทาง RICHMAN SHOP เนี่ยยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับกดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับอันดับแรกเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ของสวมใส่ผมก่อนเลยแล้วกันนะครับในๆก็เปิดหน้านี้เอาไว้แล้วนะครับโอเคนะครับจริงๆเนี่ยนะครับสองอันเนี้ยนะครับ เราเริ่มที่ต้มหูก่อนนะครับต้มหูเนี่ยจริงๆเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นต้มหูสัก จี สิบเอ็ด นะครับเอ่อประมาณ จี สิบเอ็ด อ่ะแล้วแต่นะครับว่าจะใช้เท่าไหร่นะครับแต่ที่ที่ผมแนะนำอ่ะ พยายามเน้นตรง Max เอช พี Steel per hit ให้มันได้สักสี่สิบห้าขึ้นไปอ่ะหรือห้าสิบขึ้นไปก็ได้นะครับดีเลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครหาหูมังกรอันนี้ได้ได้ orb สักยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเนี่ยสาม orb เนี่ยยิ่งดีอันนี้เนี่ยไปลงหาจากในดันหนึ่งร้อยสามสิบเอานะครับตอนบอสท้ายมันก็จะมี drop บางครั้งก็ drop อันนึงบางครั้งก็ drop สองอันบางครั้งก็ไม่ drop เลย ก็แล้วแต่ดวงนะครับจะไปไปหาให้มันได้แบบดูด เอช พี เนี่ยเอ่อดูดเลือดเนี่ยเอาง่ายๆดูดเลือดเนี่ยสามสาม orb เลยก็ได้หรือถ้าเกิดว่าเป็น def สาม orb เลยก็จะดีมากนะครับผม ถ้าได้แบบ max ก็คือยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเนี่ยยิ่งโคตรเทพเลยนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากไปลงดันหาก็ใช้หูแวมไพร์เอานะครับใช้สัก จี สิบเอ็ด ขึ้นไปอ่ะนะครับผมมันจะ มันจะ work นะครับมันจะ work นะครับก็แล้วแต่ทุนนะครับแต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับแล้วก็ต่อมาก็ Carnelian นะครับจริงๆใส่แต่บวกเก้าขึ้นไปแต่ว่าผมมีบวกเจ็ดก็ใส่บวกเจ็ดนะครับเคยซื้อมานะครับแล้วตอนนี้กำไลก็ใส่เป็นกำไลเซียนานะครับแม่นห้าสิบครับแล้วก็ critical นะครับ critical damage สิบ skill amp หนึ่งนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วก็สร้อยนะครับก็ยังใช้เป็นสร้อยเพนนะครับผมบวกห้าอยู่นะครับจริงๆเนี่ยมันต้องใช้บวกหกแล้วแต่ว่าผมยังขี้เกียจซื้อนะครับ มันจะได้ max crit rate เนี่ยเพิ่มมาอีกหนึ่งแล้วก็จะได้ crit damage เพิ่มมาอีกนะครับจะกลายเป็น crit damage สิบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออขนนกเนี่ยนะครับยังเป็นบวกหกอยู่จริงๆเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะเริ่มทำจริงๆก็ต้องบวกเจ็ดขึ้นไปแล้วนะแต่ว่าผมยังขี้เกียจเปลี่ยนนะครับ มันยังไม่มีผลต่อดำเนินเอ่อต่อการดำเนินชีวิตอะไรมากมายนะครับแล้วก็พระคุมก็อันนี้ครับยังเป็น จี สิบ อยู่นะเดี๋ยวรอ drop เอาแล้วกันนะครับคุม fighter นะครับ จี สิบเอ็ด นะครับเข็มขัดเป็นบวกแปดนะครับคันเอ่อ talisman บวกห้านะครับที่เหลือเนี่ยจะเป็นชุดเช่าอาวุธเช่าครับ แล้วก็แหวนนะครับก็จะเป็นไทแลนด์นะครับแหวน quest แปดห้า crit damage วงหนึ่ง crit แล้วก็ crit rate วงหนึ่งครับแค่นี้คือของสวมใส่ costume อย่างที่ผมบอกผมทำไปแค่อันเดียวนะครับที่เหลือสองอันยังไม่ได้ทำนะครับแล้วก็อันนี้ก็ตามปกติครับแบบเจ็ดวันมั้งนะครับโอเคก็เรียบร้อยหมดนะอ๋ออันนี้เป็นผมเพิ่งได้วันนี้อีกคันหนึ่งนะเออ อาร์ ดับเบิลยู สาม นะครับผมขายไปแล้วนะครับจริงๆผมจะใส่บอร์ดอันนี้นะเวลาลงดันถ้าเราต้องการทำ damage แต่ว่าถ้าเกิดว่าวิ่งมาแรงเนี่ยผมก็จะใช้ อาร์ ดับเบิลยู สาม คันนี้ผมไม่ตีบวกเจ็ดอันนี้คืออีกคันหนึ่งนะลองดูเงินได้นะครับเมื่อวานผมขายไปแล้วคันหนึ่งแต่อันเนี้ยผมได้มาอีกคันหนึ่งได้มาจากดันส้มหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับผมโอเคจบนะครับต่อมาเรามาเข้าเรื่อง skill ครับ skill นะครับเรามาดูที่เอ่อ attack ก่อนเลยผมเรียน skill อะไรบ้างมีแค่นี้ครับเออมีประมาณนี้นะก็ดูเอาเลยแล้วก็ลอง cap ดูเอาก็ได้นะครับแล้วก็ skill sup นะครับมีอะไรบ้างครับนี่นะครับก็มีอันนี้อันนี้อันนี้นะครับมีให้ครบนะครับไปซื้อให้ครบครับถ้าเกิดว่าเป็น transgender แล้วก็น่าจะซื้อครบได้หมดแล้วนะครับต่อมาครับในตัวของอัปเกรดนะครับอัปเกรดเนี่ยผมก็เรียนเป็นเลือดนะครับหนึ่งแล้วก็โจมตีนะครับใหญ่กับเล็กนะครับแล้วก็ป้องกันใหญ่กับเล็กครับแล้วก็แม่นนะครับแม่นนะสำหรับวอลสำคัญมากเพราะว่าวอลเป็นอาชีพที่ตีมิดบ่อยมากครับทั้งตีติดมิดตีติดบล็อกนะครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าอันเนี้ยขาดไม่ได้เลยจำเป็นต้องมีนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น skill passive ติดตัวนะครับของวอลสำคัญเหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับ Attack Rate นะครับวอลขาดจริงๆครับ Attack Rate ตีมิดบ่อยมากนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตามปกติครับฟาท่านผมยังไม่ได้เรียนนะสองกับสามผมใช้แค่อันหนึ่งนะครับเออเปลืองเพชรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวอาจจะซื้อแต่ว่าไปปล่อยไปก่อนแล้วกันนะครับต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของการตั้ง combo skill นะครับสำหรับตัวผมแล้วนะครับ ผมจะมี skill combo สองแบบนะครับเรามาดูกันนะครับอันนี้จะเป็น combo skill ใหญ่นะครับ combo skill ใหญ่หลายๆคนบอกว่าทำไมถึงไม่ใช้ท่านี้ท่านี้เนี่ยมันมีข้อเสียครับเนี่ยนะครับคือระยะการโจมตีอะนะครับมันชอบวิ่งเข้าไปครับผมมันชอบวิ่งเข้าไปถ้าเราอยู่เกินระยะเนี่ยบางทีเราโจมตีมันไม่ไม่ไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับทีนี้เนี่ยวิธีการเรียง skill จริงๆของผมเนี่ยผมจะเรียงอย่างนี้ครับอันนี้ขึ้นอันที่หนึ่งนะครับผมต่อมาก็อันนี้ที่สองครับแล้วก็อันนี้ครับที่สามนะครับผมแล้วก็อันที่สี่จะเป็นอันนี้นะครับเป็น dot เลือดนะครับผมอ่ามันจะมันจะคงอยู่แปดวินะครับผมก็อันนี้เป็น combo skill ใหญ่ของผมจริงๆอันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแล้วก็อันที่สองนะครับอันนี้จะเป็น combo skill เล็กที่ผมลงให้ดูใน live stream เมื่อวานนี้ลองไปดูครับที่ผมลงดันส้มผมลองให้ดูแล้วว่าระหว่าง skill ใหญ่กับ skill เล็กเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะไล่ damage บอสตัวเดียวเนี่ยผมบอกเลย skill เล็กเนี่ยแทงไวกว่าคนละเรื่องเลยนะครับ damage บอสที่เลือดแบบไหลแบบปุ๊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 บเลยนะครับไปลองดูใน live stream อันก่อนได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น combo ที่ผมเรียงไว้นะครับผมผมจะเรียงแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็จบไปครับส่วนต่อไปก็จะเป็น skill ฟาทันใช่ไหมฟาทันถามว่า ผมใช้แบบไหน กดเครื่องหมายอะไรเอ่ยตรงนี้ขึ้นมาครับ อ่ะน่าจะเห็นครบนะ อ่ามันจะมีทั้งหมดหนึ่ง สองนะครับสาม สี่มันจะมีทั้งหมดสี่แบบนะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้อันนี้ครับผม นี่อันนี้ครับ Explode Angle นะครับผมใช้สองเลยนะเออสอง สองแล้วก็ใช้อันสุดท้ายครับ นี่นะครับ เนี่ยผมจะใช้อันนี้นะครับผม ก็คือเอาอันเนี้ยมาเพิ่ม crit damage crit rate แล้วก็ max crit rate ครับแต่ว่าลบ def ใช่ไหมแล้วก็เอาอันนี้ครับเนี่ย Strong Wind นะครับ ผมจะเอามาเพื่อที่จะบวกเลือดนะครับผมแล้วก็คูณนะครับ def คูณ defense นะครับผมเออแล้วก็ฟื้น เอช พี นะครับก็คือเวลาใช้ก็คือเซตอย่างนี้ครับ สมมุติว่าคุณอยู่ที่หัวข้อที่สองใช่ไหมคุณก็ใช้อันนี้ครับ เนี่ยติ๊กอันที่หนึ่งนะครับแล้วก็ติ๊กอันที่สองแล้วก็ติ๊กอันที่สามก็จะเป็นอันนี้ครับ แค่นี้เองนะครับผม ก็คือสอง สอง สี่นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าพอเราเซตออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเห็นนะ ปึ๊บเนี่ยหน้าที่หนึ่งนะหน้าที่สองเห็นนะแล้วก็หน้าที่สามครับแค่นี้เองอันนี้ก็คือ skill ฟาทันนะครับแล้วผมก็ติ๊กแบบไม่ต้องใช้ auto นะก็คือให้เรากดเองถ้าเราต้องการอยากจะใช้เราค่อยกดเองนะครับแค่นี้เองนะครับก็จบไปนะครับสำหรับที่ผมเรียง skill ไว้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูไอ้ skill นั้นที่ผมบอก ดูนะ ผมจะเอามาไว้อันที่สองก่อนนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะกดผิด ต้องเข้าในส่วนของ combo ดูนะแล้วผมจะใช้ยืนเฉยๆ ยืนนะจุดปัจจุบัน เดี๋ยวซูมออกมาก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเคล็อกไว้ คุณดูนะถ้าเกิดว่าผมยืนตรงนี้นะครับ เนี่ยยืนตรงนี้นะเวลาผม combo นะ นะปึ๊บ ปึ๊บเห็นนะ เห็นนะ เนี่ย skill เนี้ยเห็นไหมผมถึงบอกว่า มันมาใช้ไม่ดีนะครับคุณลองสังเกตดูอ่ะดูนะปึ๊บ ปึ๊บเห็นนะเนี่ยมันจะต้องวิ่งไปใช้เห็นไหม ทั้งทั้งที่ระยะ skill อ่ะมันเขียนบอกเอาไว้ก็จริงนะครับอันเนี้ยเป็นจุดเลยที่หลายคนอ่ะไม่เข้าใจนะครับมันบอกหนึ่งถึงเจ็ดก็จริงแต่ระยะการใช้จริงๆของมันอ่ะคือหนึ่ง แต่มันอาจจะเป็นวงกว้างถึงเจ็ดนะครับมันต่างกันกับพวก skill อันนี้นะครับเห็นปะ ระยะโจมตีหนึ่งถึงสี่เห็นไหม อันนี้ระยะโจมตีหนึ่งถึงเจ็ด ทุกคนก็งงว่าเฮ้ยทำไมอ่ะ เนี่ยผมถึงบอกไงว่าแล้วคุณดูอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าผมเอาอันนี้ไปไว้นะ เนี่ยแล้วผมยืนยืนระยะห่างอย่างนี้เลยนะครับผมเวลาคอม combo ดูนะไป ปึ้งเห็นนะ ปึ้งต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 ึ้งเห็นนะ ปึ๊บเห็นไหม การใช้ skill เนี่ยมันต่อเนื่องกว่ากันถูกป่ะ เนี่ย เห็นนะ เห็นนะ เออ โอเคนะ อ่า นี่แหละ และนี่คือเหตุผลทำไมถึงไม่เอา skill ของ G Master นะครับ skill นี้ที่เป็น skill ที่เขาบอกว่าแรงแรงเหลือเกินนะครับ แต่ผมไม่เอามาใส่ เพราะว่ามันขัดแย้งเวลาเล่นนะครับ ดังนั้นก็อย่างที่บอกครับว่าไม่จำเป็นครับ เนี่ยเอาออกไปเลยนะครับ เนี่ยเอาออกไปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะครับ ให้มันไม่ต้อง run ตาม combo นะครับ ก็คือเราติ๊ก off ไปครับ ก็คือเวลา skill ไหนมัน cooldown เสร็จปุ๊บ มันจะมา run skill นั้นทันทีเลยนะครับ และนี่ก็คือ combo skill ใหญ่ครับ ต่อมาเป็น combo skill เล็กนะครับ ดูนะ เวลาผมจะไล่ damage combo skill เล็กเนี่ย ผมก็จะกดนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ เนี่ยมันจะไวครับผม เนี่ยมันจะไวครับ เราก็ฟาดไปเลยครับผม มันจะดูเหมือนง้างช้าก็จริงนะครับ แต่มันไม่มีอะไรหรอกครับ มันเป็นที่แอนิเมชันเฉยๆนะ อันนี้แหละที่ผมบอกว่าเวลาเราเจอบอสตัวตัวเนี่ยให้เรากด combo แบบนี้นะครับผม มันจะทำให้เราไล่ damage ได้ดีมากนะครับ แล้วก็เกรดเราอะขึ้นไวด้วยนะครับ นี่เลยเห็นไหมครับ อันนี้คือ combo skill เล็ก เวลาผมเจอบอสตัวเดียวเดียวๆผม combo อย่างนี้ใส่เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคนขี้เกียจอะนะครับสำหรับคนขี้เกียจก็เล่นอาชีพนี้ก็ลำบากนะเดี๋ยวว่าอย่างนู้นอย่างนี้เลย เล่นอาชีพไหนก็อาจจะลำบาก เพราะว่าถ้าเราปล่อยมัน auto มีอาชีพเดียวที่ผมว่ามันโอเคก็คือ Blade นะครับ บี แอล นะครับ บี แอล เนี่ยมันสามารถปล่อยปล่อยตีเลยครับ ลองสังเกตเลยที่เขา stream stream กันเนี่ย บี แอล เนี่ยไม่ค่อยมีใครหรอกครับมากดมากดเอ่อ combo นะครับ แต่ผมเนี่ยไม่ว่าผมจะเล่นอาชีพไหนก็แล้วแต่ผมกด combo ตลอดเวลาเล่นนะครับ ก็ combo ไปด้วยอ่านแชทไปด้วยนะครับ ดังนั้นก็วันนี้ผมมารีวิวตัววอลให้ดูอ้อเกือบลืมนะครับ status ครับ นี่นะครับ น่าจะเห็นชัดนะ ผมอัพที่ strength หนึ่ง หนึ่งพันหกสิบเก้านะครับ แล้วก็ int นะครับหกสิบแล้วก็ dex ครับร้อยสามสิบนะครับ อันนี้คือที่ผมอัพนะ แต่บอกไว้ก่อนว่าชุดเช่าเนี่ยมันไม่กำหนด status นะ จริงแล้วอะนะครับ แต่ว่าผมอะอัพมาไว้บ้างนะครับ จริงๆเนี่ยไอ้ตรงนี้นะครับเออตรงเนี้ยนะครับ เราเราอัพเอาไว้ int กับ dex เนี่ย ผมบอกเลยว่าอัพเอาไว้เฉพาะชุดที่คุณต้องการจะใส่ สมมติว่าคุณต้องการทำชุด mithril เนี่ย คุณก็ดูเอาว่า สมมุติว่าคุณจะเอาไว้ที่บวกสิบคุณก็ไปดูว่า mithril บวกสิบเนี่ย มันใช้ status เท่าไหร่บ้าง แล้วคุณก็อัพแค่นั้นครับ เออ อันนี้คือผมอัพไว้เป็นฐานเฉยๆนะครับ แค่นั้นเองนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้ไม่ต้องรี ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ผมทำชุด mithril Craftsman แล้วนะครับ มันจะได้ไม่ต้องไปรีกลับมาเยอะเกินไปนะครับ ผมเลยเอามาลงทิ้งเอาไว้ที่ หกสิบ กับ หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ แค่นั้นเอง และนี่ก็คือจบนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ อย่าลืมครับตรง Soul Ability นะครับ หรือว่าเรียกว่า Rune Essence แนะนำว่าให้ไปเรียนให้ Attack Rate มาก่อนเลยครับ อันนี้จำเป็นมากสำหรับวอลนะครับ เรียนได้เลเวลสูงยิ่งเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผม ดังนั้นอย่าลืมครับ เพราะว่าอันนี้สำคัญจริงๆครับ War Attack Rate มัน มันน้อยอ่ะต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเงาะ Channel นะครับถ้าชอบถูกใจยังไงอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ